iPhone 17 Pro เผยภาพโครงเครื่องปรับดีไซน์กล้องหลัง วางเป็นแนวนอนตรงกับข่าวหลุดเลย จากภาพที่หลุดออกมานะครับ iPhone 17 Pro เนี่ยมีวางชุดกล้องหลังเป็นแนวนอน โดยกล้อง Ultra Wide นะครับจะอยู่ตรงกลางเลย เพราะขนาดของโมดูลกล้องเนี่ยเล็กกว่ากล้องตัวอื่น จึงไม่ไปรบกวนพื้นที่สำหรับวางกล้องหน้าและเซ็นเซอร์ Face ไอ ดี ครับ และนอกจากนี้ก็ยังเป็นตำแหน่งนะครับที่สัมพันธ์กับการถ่ายวิดีโอแบบสามมิติเชิงพื้นที่ด้วย โดยจุดที่น่าสนใจของ Apple นะครับวางกล้องหลังเนี่ยที่ตำแหน่งแบบชิดขอบบนขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาลองจินตนาการกันดีกว่าว่าการใช้งานจริงเนี่ยมันสามารถที่แบบถ่ายวิดีโอแบบแนวนอนได้ถนัดหรือเปล่า เพราะแทบไม่เหลือพื้นที่ให้จับเลย แล้วเราจะประคองเครื่องกันยังไง มันจะติดกล้องหรือเปล่าหรือยังไงเอ่ย แล้วมันจะออกแบบดีไซน์มาใกล้เคียงกับ Pixel เก้า ของ Google หรือเปล่า ที่เว้นพื้นที่ขอบบนไว้ห่างพอสมควร แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ยังเหลือเวลาอีกนานโขเลยกว่า iPhone 17 Pro เนี่ยจะเปิดตัว เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่กระบวนการผลิตที่มักจะออกแบบเผื่อไว้หลายๆแบบ ดังนั้นยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าภาพทีเซอร์ข้างต้นของดีไซน์สุดท้ายของ Apple เนี่ยจะออกมาในทิศทางไหนและจริงตามข่าวลือหรือเปล่าครับ